เอ่อต้องขอบคุณ Cathy Doll ก่อนเลยนะครับผมที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อมั่นในพวกเราสองคนนะครับให้ให้ให้พวกเราสองคนนะครับได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ
ครับ ขอบคุณมากครับ
Cathy Doll มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ครับผมครับรู้สึกดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ Cathy Doll นะครับเพราะว่า เราก็เราก็ยังเรียกว่าอะไรอะเราก็เด็กนะครับแต่เขายังไว้ใจเรานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
แต่ละคนเป็นตัว
เออเป็นแต่ละคนเป็นสินค้าตัวอะไรบ้าง
ผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
ขอ
ของผมเป็นจริงๆเป็นด้วยกันครับใช่ไหม
ครับใช่ใช่ครับ
เป็นเป็นตัวอะไรคะ
เป็นอะไร
เป็นซี
ผลิตภัณฑ์
ซี Series ครับผม
ครับผมซึ่งมันก็จะมีเรียกว่า item ที่ต้องใช้คู่กันครับผมของผมเป็น
ใช่
Cathy Doll Speed White ซี ซี Powder Pack เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกครับ
ของผมเป็น Cathy Doll Speed White ซี ซี Cream นะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกครับ
ครับผม
จริงๆเราสำหรับผู้ชายกับเครื่องสำอางซีซีเราใช้กันยังไงบ้าง
จริงๆตอนนี้ก็โดนทุกวันเลยครับใช้ทุกวันเลย
ครับ คือบางบางทีเราเรียกว่าอะไรเดียวเวลาเราออกไปใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยครับบางทีเรา เราอาจจะต้องแบบดูดีนิดนึงเวลาเราไปเจอผู้ใหญ่หรือว่าเราไปเจอคนที่แบบว่าสำคัญกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องแบบว่านิดนึงบางบางทีเรามีสิวเราอาจจะต้องกลบอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า บางทีวันนี้หน้าไม่ bright อาจจะต้องปาดอ่า
ใช่ สักนิดนึงครับ
อ่ะแล้ว skill การปาดของเราเป็นไงบ้างถ้า skill เรื่องแต่งหน้าอย่างเงี้ย
พอแค่ปาด
เอออ่ะแล้วนั่นนนท์อ่ะ
ครับ
แต่งหน้า
เราเราปาดนิ่งๆเลยครับ
นี
นี่ ครับผ่ม
ปาดให้ดูหน่อย
อะไรนะ
ปาดให้ดูหน่อย
ครับผม
ให้จะบอกให้ปาดให้กันละกัน
เท่าที่ใช้มามันมันดียังไงครับสำหรับตัวที่เราเป็น
เออเรียกว่ามันใช้ง่ายครับแล้วก็อย่างเรียกว่าอย่างผู้ชายอย่างเราอ่ะบางทีเราไม่ได้มีความรู้เรื่องเครื่องสำอางเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราใช้แค่เราใช้แค่ ซี ซี ครีมแล้วก็ใช้แค่ แป้ง powder pack เงี้ยมันก็อยู่แล้วมันคือแบบว่าพอดีเลยแล้วเราอาจจะแบบเติมลิปมันสักนิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
powder pack ใช่ครับ และน่าจะชุ่มชื้นด้วยความที่แบบเราได้ลองใช้ได้ลองทาน
ใช่และที่สำคัญคือไม่ไม่หนักหน้าด้วยครับบางทีเวลาบางอย่างเราอย่างเงี้ยบางทีทากันแดดมันอาจจะมีความเหนียวหน้าความแบบความเหนอะหนาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่
มัน ใช่ครับ
Cathy Doll ไม่มีเลยครับ
แสดงว่าผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดี
ใช่ครับ
ดีครับผม
อ่ะผู้ชายบางคนไม่กล้าแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรอยากจะบอกเป็นเคล็ดลับไหม
ครับ
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วตอนแรกสุดเลยนะก่อนที่จะมีโอกาสทำงานเนี่ยผมก็ไม่กล้าแต่งหน้าเหมือนกันจนจนพอเริ่มมีโอกาสเนี่ยก็ตอนทุกวันเนี้ยกลายเป็นว่ารู้สึกว่าถ้าวันไหนจะไปหาเพื่อนหรือว่าอะไรที่แบบค่อนข้างสำคัญนิดนึงมีถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ต้องพกไปด้วย <laughs> คิดที่ดอก
ใช่ครับ
ได้รู้สึกว่าต้องใช้
เรียกว่าเป็นเรื่องปกติแล้วดีกว่าครับที่แบบว่า
ใช่ครับเป็นเรื่องปกติแล้ว
ทุกคนอยากดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่แปลก
ฝากฝากหน่อย
ฝากผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝาก Cathy Doll ด้วยนะครับของเราก็เป็น ซี ซี Series นะครับฝากด้วยนะครับผม ครับ
อ่ะแล้วส่วนวันเกิดโอมค่ะนนนอวยพรแบบอุ้ยทำแฟนคลับฟินเลยรัก
ครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม <laughs> ครับเรา
เขินแล้วเขินแล้ว
เออเรียกว่าเราก็คือช่วงนี้มันอยู่อยู่ด้วยกันเกือบทุกวันเลยครับเจอกันเกือบทุกวันเลยแบบทำงานด้วยกันทุกวันเลยอย่างเงี้ยมันก็บางทีมันบางทีมันก็นึกไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะพูดอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันเรียกว่าอะไรอะให้กำลังใจกันปรึกษากันตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมีเรื่องไม่สบายใจเราก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราพิมพ์คำว่ารักไปอย่างเงี้ยเราเขินเขินเองไหมคะเออแบบคะของ
<laughs>
เออ ส่วนตัวผมไม่ได้เขินอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนเรียกว่าอะไรเดียรักใครก็แสดงออกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยกับกับแม่กับน้องเราก็กอดหอมกันปกติหรือว่าเราก็บอกรักกันปกติอยู่แล้ว
แล้วการพิมพ์คำว่ารักนี้คือนิยามมันว่านิยามคำว่ารักที่พิมพ์ไปมันคือหมายถึงอะไร
ก็คือรักครับรักก็คือรักครับผม
เออ
เอาเพลงหนึ่งเพลง
รักแบบไหนรักแบบไหน
เออเรียกว่าตอนนี้มันมันอยู่ใกล้กันจนเรียกว่า มันอาจจะเลย step เพื่อนไปแล้วแหละมันเรียกว่าเวลาเราทำอะไรเราก็นึกถึงเราก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยแม่ผมก็เป็นห่วง
ใช่ จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
แม่ผมก็เป็นห่วงเราไปถ่ายไปถ่ายหนังกันต่างจังหวัดอย่างเงี้ยบางทีโอมโอมมันขับรถไปเองเงี้ยโอมมันชอบขับรถอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นห่วงแม่ก็จะเป็นห่วงว่า
ใช่
โอมขับรถดึกดึกนอนนี้สักคืนพรุ่งนี้เช้าตื่นสายสายสายค่อยกลับอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแม่ แม่แม่คุณอะทุกครั้งที่ผมมากอง
อ่า อ่า
จะชอบถามตลอดเลยกินข้าวยังเอาข้าวไหมใช่คือแบบ
ใช่ ใช่
เพิ่มอีกคน
ใช่อย่างนั้นเลยจนผมแบบเอาจริงๆนะเราดีใจมากเลยเพราะว่าอย่างพ่อแม่เราก็ทำงานใช่ไหมแล้วเหมือนแบบ
ใช่ใช่ อืม
แม่ณนนท์ก็ช่วยดูแลเราอะเราก็แบบดีใจอะ
มันเหมือนเป็นครอบครัว
ใช่ครับอย่างนั้นเลย
ครับ
คือย้อนไปวันเกิดหน่อยเหมือนแบบพอเห็นเขาพิมพ์คำว่ารักเนี้ยเราอ่านแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างตอนแรกเราคิดว่าเขาจะไม่ไม่มาอวยพรอะไรอย่างงี้ด้วย
พูดตามตรงตอนแรกผมแอบนอย
ทำไมเขาแกล้งลืมเหรอ
คือ คือ
กลัวนางไม่มาเหรอ
อ่ะตอนแรกสุดอะณนนท์วิดีโอคอลมาก่อนที่เคยบอกไปตอนเที่ยงคืน
เออ อ่า
แล้ววันนั้นทั้งวันอะทุกคน hap เพื่อนเพื่อน hap แต่
อืม
ในใจผมอะเมื่อไหร่มันจะ hap แล้วมาน่าจะประมาณเกือบสี่ทุ่มตอนแรกก็แบบ คือวันนั้นทำงานด้วยกันมึงลืมปะวะลืมปะวะหรือว่าแบบจะเล่นแง่เล่นอะไรหรือจะมา hap คนสุดท้ายทำมาเป็นแบบเฮ้ยกู hap มึงคนสุดท้ายนะจริงๆขี้เกียจหารูปอยู่หลอกหยอกหยอก <laughs> ไม่ผมก็แบบแอบนอยนิดนึงแต่พอเห็นก็เออดีใจอะไรเงี้ยก็
ไม่เราก็เตรียมแฮปเราอะเตรียมแฮปคนสุดท้ายแล้วแหละแต่เราง่วงเราเลยลงก่อนเลยสี่ทุ่มแล้วเราก็ นอนเลยใช่
อะไรนะครับ ไม่รู้ดิมันมันรอของมันเองอะแต่ถามว่ามันไม่ได้นอยแบบนอยนะคือใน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 กิจกรรมวันนั้นอะอย่างก่อนหน้านั้นเคเคที่เราก็ happy birthday ให้แล้วก็มีณนนท์มา happy birthday ให้แล้วแล้วก็ในในงานณนนท์ก็มา
ใช่
happy birthday อยู่แล้วคือเราก็แบบไม่ได้คิดอะไรไงแต่เราก็แบบเฮ้ยมึงลงโซเชียลหน่อยดีลงโซเชียลหน่อยดีแต่ก็แบบไม่ลงสักทีมันก็แบบเอ๊ยยังไงกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกเนี้ยเกิดขึ้นในใจนิดนึง
เราเนาะลงแล้วก็ถูกใจ
ใช่
ครับ
ยินฟังด้วย
ครับ
เป็น partner
เรียก partner ดีกว่าครับ partner น่าน่าจะถูกกว่าครับเพราะว่าเรียกว่าอะไรอะคือทำงานนุกทำงานกันเนี่ยเวลาเราทำงานด้วยกันอ่ะมันจะมีคนหนึงจะมีจุดแข็งคนหนึงจะมีจุดอ่อนไม่เหมือนกันอยู่แล้วแล้วมันจะช่วยอุดจุดแข็งจุดอ่อนของกันและกันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่าเมื่อเป็นมาเป็น
partner ที่ดี สลับกันไปสลับกันมา
partner กันมันก็เหมือนได้ partner ที่ดีคนหนึ่งในการทำงานในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเราอย่างเราไปไลฟ์หรือว่าเราไปเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเรา
อ่า เจอ blank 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 เราก็เฮ้ยมีเพื่อนอยู่เพื่อนช่วยได้ตรงนี้เราตอบไม่ได้เพื่อนช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับยังแบบว่าจังหวะมันดี
ฝากจะมีผลงานคู่กันอีกไหมเพราะว่าพ่อนนนท์ก็อินคู่เราด้วยนะ
เออถ้าตอน
ถึงขั้นทวิตเตอร์นะพ่อเราเนี่ย
ฮะ
อินคู่เราอ่ะ
ครับ
พ่อนนนท์น่ะ
เออพ่อ ครับ
<laughs> หมอพ่อหมอพ่อ
ตามนั้นครับ พ่อพ่อเรียกว่าอะไรเดียพ่อก็เอ่อยินดีกับเราที่แบบว่ามันเหมือนแบบมันมีกระแสหรือมันดังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเขาก็เห็นเราทำงานมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นเราเหนื่อยเราอะไรเงี้ยเมื่อเมื่อวันหนึ่งมันมันเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมามันมีคนพูดถึงขึ้นมาเขาก็ดีใจอย่างเงี้ยครับผม
จะมีผลงานคู่กันเร็วๆนี้ไหมคะ
เออ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้เรากำลังถ่ายซีรีส์
ครับ
เอ้ย พูดผิดหนัง
ใช่
<laughs> เรากำลัง
ซีรีส์ไวเบอร์ซ่าซีรีส์ไวเบอร์ซ่า
ซีรีส์ Vice Versa เรากำลังถ่ายหนังด้วยกันอยู่ My Precious ก็ได้เริ่มเปิดกล้องไปสักระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
ก็รับรองว่าได้ดูอะไรที่แปลกใหม่
ครับผม
ได้ดูอะไรที่อ่ะดู inner นะนนท์
ดูอะไรให้พี่ดูอะไรอ่ะ
ไอ้นะ
ดูอะไรอ่ะ
<laughs> คาดไม่ถึง
ผมบอกเลยว่าเมื่อหนังฉายทุกโรงภาพยนตร์อ่ะ ทุกคนแท็ก
จะมองพวกเราเปลี่ยนไป
ทุกคนแท็กหาผมแน่นอนผมบอกแค่นี้ผมบอกแค่นี้ว่าทุกคนแท็กหาผมแน่นอนครับ
ทุกคน ใช่ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะคร
ได้ขอบคุณคัรับขอบคุณมากครับ
บขอบคุณมากนะครับ